มีต้นส้มโออยู่นะครับ อยากจะเปลี่ยนเป็นมะนาวนะครับหรือว่าเป็นส้มนะครับ ตัดไปแล้วนะครับ จะไว้กิ่งแบบไหนนะครับ เสียบแบบไหน ลักษณะไหนมาดูกันก่อนครับ ที่จะไปเสียบครับ
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับแฟนๆช่องมาที่พอเพียงทุกท่านนะครับวันนี้จะพามาดูอยากเปลี่ยนส้มโอเป็นมะนาวเป็นส้มอย่างอื่นหรือเป็น พืชพันธุ์ที่เกี่ยวกับ ตระกูลส้มนะครับอ่ะวันนี้ผม อันนี้ผมบอกตรงว่าผมตัดจากส้มโอ แดงทับทิมสยามนะครับต้นหนึ่งต้นใหญ่แล้วนะครับแล้วผมก็จะเปลี่ยนเป็นมะนาวพันธุ์ใหม่เลย เราไปวางแผนโครงสร้างกันก่อนนะครับผมเริ่มผมเริ่มตัดนะครับตัดตอนี่ครับตัดตอนี้ตัดตอนี่ครับนี่ครับดูลำต้นนะครับ ผมตัดลำต้นขนาดประมาณสามนิ้วนะครับโคนก็มาสี่นิ้วนะครับตัดออกหมดเลยแต่ผมไม่ตัดทิ้งหมดนะครับผมจะเหลือกิ่งไว้ด้วย เหลือกิ่งไว้เพื่อให้มัน เลี้ยงลำต้นนะครับ เทคนิคมันนะครับอย่าตัดหมดนะครับ แล้วค่อยมาดูว่าเราจะเอาไหนไว้ อันนี้ผมเสียบไปแล้วนะครับแต่วันนี้ไม่ได้มาโชว์การเสียบนะจะมาดูว่าควรทำแบบไหนนะครับอ่ะ อันนี้นะครับเป็นกิ่งที่ออกมาจากโคนตรงนี้นะครับ ออกมาอันนี้ผมเสียบไว้ ยอดนี้เสียบนะครับยอดนี้เสียบแล้วเป็นมะนาวไปแล้ว อ่า แล้วก็ยอดนี้ก็เสียบแล้ว เรามาดูว่าอันไหนมันจำเป็นเอาไว้นะครับถ้าเราอยากได้กิ่งตรงนี้ก็เอากิ่งนี้ไว้นะครับแต่ถ้าไม่อยากเอาก็เอาออกเอาออกไปเลยนะครับ อย่าเอาไว้ให้มันเลี้ยงอาหารกันอย่างพูดว่า ตรงต้นนะครับตรงตรงต้นนี้นะครับมีกิ่งออกมาเยอะซึ่งมันจะแตกเยอะครับหน้าฝนครับอันนี้ไม่เอา ไม่อยู่ในตำแหน่งที่เราจะเอาไว้นะครับเพราะว่ามันอยู่มันแทงเข้าต้นนะครับเราไม่เอา มันแทงเข้าลำต้น กิ่งนี้ก็ไม่เอานะครับเอาออกไปเลยนะครับมันก็จะไปช่วยกระตุ้นให้ไอ้เนี่ยยอดเนี่ยครับเห็นไหมฮะที่ผมเสียบใหม่เนี่ย เนี่ยครับยอดพันธุ์มันแตกยอดออกมาเห็นไหมครับ แตกยอดละอันเนี้ย ยอดนี้ตอนนี้เนี่ยตอนนี้นะครับ ผมเสียบไปสองตอแต่เหลือตอเดียว นี่ครับ เป็นมะนาวนะครับแต่มะนาวพันธุ์ดีเดี๋ยวคราวหลังจะเล่าให้ฟังว่าเป็นมะนาวอะไรนะครับวันนี้ยังไม่บอก <laughs> นะครับอ่าสำหรับกิ่งนี้นะครับยังเป็นส้มโออยู่ แต่ผมก็จะไม่ให้มันเป็นส้มโอนะแต่ผมตอนแรกมันไม่มีกิ่งออกมาผมก็รอแล้วพอมันออกมาผมก็เลี้ยงมันให้มันแบบให้กิ่งมันกลมอ่ะ กิ่งลำลำลำกิ่งมันอะกลมอ่ะเพื่อจะเอาไปเสียบต่ออันนี้ผมเอานะครับอย่างเนี้ยข้างล่างโคนต้นนี่นะครับไม่จำเป็นผมไม่เอาไว้เพราะว่า ด้านล่างมันรก ออกไปเลยนะครับนี่ก็จะเหลือโซนนี้ละ นี่ด้านนี้ผมเอาไว้สองกิ่งนะครับซึ่งผมว่า ผมหักทิ้งเลยก็ได้เนี่ยนี่ครับมัน ยาวไป ที่ฮักนี่นะครับเพราะว่าผมอยากจะให้ กิ่งของมันนะครับที่ออกมาเนี่ย มีความกลม เพราะธรรมดาส้มโอหรือว่าส้มมะกรูดอะไรนะครับออกมาแรกมันจะเป็นเหลี่ยมครับอย่างนี้ครับ ถามว่าเสียบได้ไหมเสียบได้นะครับแต่มันมันก็ ไม่ถนัดมือผมว่านะแต่ผมนะผมชอบแบบนี้มากกว่านะครับ มันกลมมันปาดมันเสียบง่ายแล้วผมจะเล่าเทคนิคเอ้ยผมจะเอาเทคนิคการเสียบไอ้พวกตระกูลส้มอะไรมาให้ให้ชมกันนะครับ ง่ายผมเสียบแบบง่ายๆเลยครับทำง่ายๆเอาให้แบบติดง่ายๆเลยครับ เพราะว่าเราใช้จริงเนาะเราไม่ต้องไปซีเรียสเลย นี่ผมเหลือไว้นะครับเนี่ยนี่อันนี้ติดแล้ว นะครับ อันนี้ก็ติดแล้วไอ้ยอดใหม่นี่ก็ติดแล้วนะครับเนี่ยที่เสียบนี้ก็ติดแล้วนะครับ อันนี้น่าจะเป็นส้มด่าง อันนี้ก็ใช่นะครับนี่คือมะนาวที่ผมเสียบอันนี้เสียบอ่า ฝากปาดข้าง เสียบปาดข้างนะครับ นี่นะครับแผลนี่นะฮะ ตัวนี้เสียบริม นะครับ อ่าแล้วก็ไอตัว ตัวนี้ก็เสียบข้างเสียบข้างนี่คือรูปแบบนี้ครับถ้าเพื่อนดูคลิปเก่าผมจะเห็นว่ารูปแบบนี้ผมชอบมากเลยมันเป็นการเสียบที่ง่ายใช้กับอะไรก็ได้นะครับวันหลังนะครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆลองชมการเสียบแบบนี้นะครับง่ายมากและสะดวกรวดเร็วครับ มือใหม่สบายมากครับผมอ่านี่ครับ สุดท้ายแล้วนี่ครับมันเหลือขนาดนี้ให้ดูวิธีนะฮะ บางทีเพื่อนแบบว่าเอ้ยกิ่งนี้มัน มัน ดูแน่นไปก็ออกก็ได้ครับ แต่ผมว่า มันชนกันนะครับผมเอากิ่งบนออกดีกว่านะนี่นะครับ ใช้ <laughs> เอามีดมาก็ได้นะครับแต่ผมไม่ได้เอาอะไรมาเลยเอามืออย่างเดียวนี่ครับมันก็จะเหลือแค่นี้ เดี๋ยวผมจะเสียบอันนี้อันนึงแล้วกิ่งนี้ก็ลองว่าไอทีถ้าติดนะครับ ถ้ากิ่งนี้มันสมบูรณ์นะผมจะเลี้ยงจนมันกลมอย่างนี้นะครับแล้วก็มาเสียบ นี่ครับก็คือการวางโครงสร้าง ของต้นมะนาวผมในอนาคตนี่คือกิ่งมะนาวนะครับเนี่ยข้างบนเนี่ยมะนาวนะครับมะนาวพันธุ์ดี พันธุ์ดีมากมากครับ นี่รอยแผลสวยงามมาก เดี๋ยวคลิปหน้ามาชมกันใหม่นะครับการเสียบ ตระกูลส้มนะครับแต่ละแบบว่าเป็นยังไงสำหรับคลิปนี้ต้องเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ